อีกหนึ่งคนหลงใช่ไหมฮะเมื่อวานนี้น้องนันก็ไปเจอมาด้วยไปชมเกม
ค่ะ
ที่ไทยเจอกับฟิจิมีดักลาส ไมคอนนะครับลูกชายของดักลาสคาโดโซนะครับซึ่งเป็นอดีตนักเตะของเยาวชนของราชบุรีนะครับตอนนี้เป็นเยาวชนของไบเยิร์นมิวนิกบินกลับมาไทยนะครับหยุดห้าวันมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ไปเชียร์ทีมชาติไทยที่สนามกลีบบัวด้วยครับ
ค่ะ
หลังจากที่ไมคอนคาโดโซนักเตะเยาวชนชาวบราซิลนะครับสังกัดไบเยิร์นมิวนิกปรากฏตัวบนอัฒจันทร์สนามกลีบบัวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับทีมข่าว T Sports เจ็ดก็ได้ขออนุญาตสัมภาษณ์ถึงการเดินทางมาประเทศไทยครั้งนี้ ไมคอนวัย สิบหก ปีเปิดใจว่าช่วงนี้เป็นช่วงพักเบรกฟีฟ่านะครับแม้ว่าเขาจะอยู่ที่เยอรมนีแต่ก็คิดถึงเพื่อนๆที่ไทยคิดถึงประเทศไทยจึงตัดสินใจเดินทางข้ามทวีปมาที่ประเทศไทยนะครับแม้ว่าจะมีเวลาพักเพียงแค่ห้าวันเท่านั้นครับ
ก็คิดถึงประเทศไทยเลยมาอยากมาไทยมากเลยคุยกับเอส ที บี Academy แล้วก็กรุงเทพคริสเตียนให้ให้สนับสนุนให้มาประเทศไทยหน่อยแล้วก็ก็ได้มาหาเพื่อนๆแล้วก็ทีมทีมกรุงเทพคริสเตียนแล้วก็ได้มาดูบอลวันนี้ก็สนุกมากครับก็อยากจะขอบคุณแฟนๆที่คอยติดตามผมแล้วก็ดูแลผมมาตั้งแต่เด็กแล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ไม่เคยลืมประเทศไทยแล้วก็คิดถึงประเทศไทยมากๆเลยมาหาเลยครับ
ไมคอนคาร์โดโซมีชื่อเสียงโด่งดังในกลุ่มแฟนบอลชาวไทยนะครับและแฟนบอลไทยเองก็มีความรู้สึกผูกพันกับเจ้าตัวเพราะไมคอนเป็นนักเตะเยาวชนชาวบราซิลที่เติบโตในไทยตั้งแต่สองขวบเป็นลูกชายของดักลาสคาร์โดโซนะครับอดีตนักเตะไทยลีกเจ้าตัวเนี่ยเคยเรียนที่ไทยรักในความเป็นไทยพูดไทยได้คล่องนะครับแล้วก็มีฝีเท้าเก่งกาจจนได้รับการผลักดันจาก เอส ที บี Academy นะครับหรือว่าสปอร์ตไทยบาวาเรีย ส่งตัวไปเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับ Bayern Global Academy แล้วก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะเยาวชนของ Bayern Munich ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ กระทั่งปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับไมคอนกลายเป็นที่สนใจมากขึ้นเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่แวงซองกอมปานีเทรนเนอร์ไบเยิร์นมิวนิกเรียกตัวมาเล่นเกมกระชับมิตรก่อนเปิดฤดูกาลครั้งสุดท้ายนะครับเจอกับเลดอีเกิลจากออสเตรียเจ้าตัวก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอยู่เต็มเกมตลอด เก้าสิบ นาทีนะครับซึ่งแมตช์นั้นเนี่ยไบเยิร์นมิวนิกชนะไป สามต่อหนึ่ง เป็นเหมือนทีมผสมนะครับใช้นักเตะสำรองหรือว่านักเตะที่ต้องการเรียกความฟิตลงสนามผสมผสานกับนักเตะเยาวชนของบาเยิร์นนะครับแล้วก็ได้ลงเล่นร่วมกับทีมชุดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เหมือนจะมีทางซาซาโบอี้นะครับที่เป็นชุดใหญ่ของบาเยิร์นเล่นในเกมวันนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ไมคอนก็ได้เล่าถึงการซ้อมกับสโมสรแห่งนี้นะครับรวมถึงโมเมนต์ในแมตช์พิเศษวันนั้นว่าทั้งเซอร์ไพรส์นะครับที่เฮดโค้ชและ พี่ๆนักเตะเนี่ยจำชื่อเรียกเขาได้โมเมนต์ประทับใจก็มีต่อโยชัวคิมมิชครับนักเตะขวัญใจรวมไปถึงแฮร์รี่เคนกัปตันทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับ
สนุกมากแล้วก็ตื่นเต้นแต่ว่าก็ถึงแล้วเขาก็รู้จักผมแล้วเขาทุกคนรู้จักกันหมดเลย ก็เรียกชื่อผมผมก็ตกใจหมดเลยรู้จักได้ไงแล้วก็แต่ว่าก็ดีเขาก็ได้บอกข้อดีจากผมไปแล้วก็ผมก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็มีความสุขมาก
เขาเขาพูดอะไรกับเราบ้างไหมคะ
ๆก็บอกว่าให้กล้าเล่นเลยเป็นถึงถึงจะเป็นครั้งแรกที่อยู่กับชุดใหญ่แต่ว่ากล้าเล่นเลยแล้วก็ให้เต็มที่ครับ
ค่ะ วินาทีนั้นน่ะเราเล่นท่ามกลางพวกพี่ๆรุ่นใหญ่ระดับโลกเขาดูเกมอยู่อะความรู้สึกเราตลอด เก้าสิบ นาทีเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึก ตอนแรกตื่นเต้นแต่ว่าพอพอเริ่มแข่งก็ก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็แต่ก็ทำตามเล่นฟุตบอลก็คือความสุขของผมก็คือก็เต็มที่แล้วก็ เล่นดีแล้วก็ก็ใช่ครับก็มีความสุขแล้วก็ภูมิใจในตัวเอง
ค่ะมี moment กับพี่คนไหนบ้างไหมเช่นพี่เคนหรือ
มีแฮร์รี่เคนตอนหลัง จบเขาก็มาบอกว่าเล่นดีนะอะไรแบบนี้แล้วก็ตอน warm up ครับมีคิมมิชมามากระตุ้น ข้างข้างผมครับแล้วก็โค้ชโค้ชคุยกับผมเยอะมากเลย
ค่ะมีใครที่เราปลื้มที่สุดของทีมอยู่แล้วไหมแล้วเรามี moment กับเขาไหม
มี คิมมิชคิมมิชเป็นเป็นเป็นแรงบันดาลใจใช่ครับแล้วก็เขาได้มาเชียร์แล้วก็มากระตุ้นผมผมก็ตกใจแล้วก็มีความสุขมาก
ตอนที่น้องเล่านี่คือแบบตาเป็นประกายตามเลยค่ะ
อืมครับ
คือคือฟังแล้วรู้เลยว่าเขามีความสุขกับช่วงเวลานั้นมาก
อืม
แล้วทำให้รู้ว่าเขามีความสุขกับการที่ได้อยู่กับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกมากๆเลยนะคะ
ครับ
เป็นบรรยากาศที่ดีมาก
ดูจากหน่วยก้านเนี่ยคล้ายๆกับฟิลิปเป้คูตินโญ่เหมือนกันนะครับ มีช่วงหนึ่งที่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยยืมตัวคูตี้มาเล่นร่วมกับทีมนะครับ อายุ สิบหก สิบเจ็ด แต่ว่าเท่าที่มีข่าวปรากฏออกมาเนี่ยเหมือนจะถูกดันขึ้นไปเล่นในชุด ยู สิบเก้า ก็แบกอายุ หวังว่าวันหนึ่งนะครับจะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ
ค่ะ เพราะว่าอย่างที่เขาบอกเลยค่ะ ว่าการตั้งเป้าหมายของเขาก็คือเขาก็อยากจะขึ้นเป็นชุดใหญ่ของทีมนี้ให้ได้ในเร็ววันในเร็วที่สุดนั่นเองนะคะ
อืม ครับ
ก็ขอส่งกำลังใจให้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเขาเป็นภาพจำที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากการออกรายการแห่งหนึ่งด้วยไง
อืม
แล้วก็มีข่าวข่าวว่าเขาก็จะกลับไปที่รายการแห่งนั้นเพื่อที่จะย้อนถึงความทรงจำในวัยเด็กของเขาเหมือนกันในรายการในประเทศไทย
ครับ อืมอ๋อพิธีกรรายการนั้นเห็นเห็นมีโพสต์อยู่เหมือนกันบอกว่าในช่วงที่ก่อนเดินทางไปที่สนามกลีบบัวเนี่ยก็ไปแวะอัดรายการแล้วเดี๋ยวรอติดตามอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าอ่าเทปนั้นเนี่ยจะ
ค่ะ
on air เมื่อไหร่นะครับสำหรับ ไมค่อน
ค่ะ
ชื่อหน้านี้อาจจะสับสนหน่อยว่าชื่อคล้ายคุณพ่อเหลือเกิน <laughs>